แก่มาแล้วผิวเหลือง มันเกิดอะไรขึ้นคะ คุณเคยสังเกตเห็นไหมคะว่าเมื่อเราแก่ขึ้นนะคะ อายุมากขึ้นเนี่ย ผิวหนังของเราค่ะ จากที่มันเคยเรียบๆนะคะ มีสีผิวที่สม่ำเสมอ กลับกลายเป็นว่าเฮ้ยทำไมมันมีจุดกระด่างกระดำไม่สีผิวไม่สม่ำเสมอน่ะมันเป็นเพราะอะไรค่ะ อยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมานะคะ มันไม่ใช่กลุ่มของมะเร็งนะ อันเนี้ยแยกกัน คอนเทนต์นี้ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งค่ะ แต่มันเป็นเนื้อปกตินี่แหละที่มันเกิดขึ้นนะคะ เมื่อตอนเราแก่ขึ้นไม่ได้ทำอันตรายอะไรค่ะ และในช่วงแรกๆนะคะ ก่อนที่มันจะเป็นสีน้ำตาลไปเข้มๆเนี่ย มันจะเป็นแบบสีเหลืองๆอ่ะสีเหลืองๆเหมือนไขมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้เจ้านี่แหละค่ะ ไอ้เจ้านี่แหละที่เราเรียกกันว่า liver spot ค่ะ เกี่ยวอะไรกับตับหรอคะหมอ ไม่ได้เกี่ยวข้องกันหรอกค่ะ มันเป็นแค่ชื่อนะคะ คือสมัยก่อนในยุคแรกๆอะความรู้เรายังไม่เติบโตเหมือนในยุคปัจจุบันใช่ไหมล่ะคะ เขาก็เข้าใจผิดค่ะ ไปเห็นพวก skin lesion หรือว่าภาวะรอยโรคบนผิวหนังที่มันมีลักษณะเป็นเหลืองๆอย่างเงี้ย ก็คิดว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับในเรื่องของโรคตับที่อยู่ข้างในร่างกายเราค่ะ เขาก็เลยตั้งชื่อไปก่อนว่าไอ้อย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยมันคือ liver spot ค่ะ แต่พอเรามีความรู้พัฒนาอะไรมากขึ้นนะคะ การตรวจวินิจฉัยที่มันแม่นยำมากขึ้น แล้วก็ค้นพบค่ะว่านั่นไม่ได้เกี่ยวข้องกับตับเสมอไปนะ อะไรที่เหลืองๆอ่ะจะมาบอกโบยให้มันเป็นตับเป็นดีซ่านอย่างทั้งหมดอ่ะมันไม่ได้ค่ะ ดังนั้นก็เลยมีการบัญญัติคำศัพท์สามัญใหม่ๆออกมาค่ะคำว่า age spot เคยได้ยินแม้จากพวกโฆษณาพวกสกินแคร์ต่างๆนานานะเหมารวมเรียกถึงเกี่ยวกับพวกรอยจุดด่างดำต่างๆที่เกิดมาตามวัยอะค่ะ หรือว่ารอยแห่งวัยเนี่ยแหละ บางคนก็เรียกว่า sunspot นะ เพราะว่าเฮ้ยไอ้เจ้า liver spot เนี่ยมันสามารถถูกกระตุ้นได้ด้วย UV exposure ค่ะ ก็คือการโดนแดดนั่นเองค่ะ หรือว่าบางคนก็ไปให้คำนิยามเป็นคำศัพท์แพทย์ว่าเป็น solar lentigo นั่นเอง หรือว่ากระแดดค่ะ คุณจะต้องรู้จักคำศัพท์คำหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่า lipofuscin ค่ะ เคยได้ยินไหมคะ นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง marker นะคะที่บ่งบอกถึงความ aging ค่ะ ถึงความมีอายุของเซลล์ต่างๆ นานานะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เป็น definite diagnosis ค่ะ ก็คือเรายังไม่สามารถเอาเจ้า lipofuscin อันนี้นะคะ เอามาวินิจฉัยได้ค่ะว่าสมมุติถ้าเราเจอไอ้เจ้าเนี่ยนะคะในเซลล์นั่นแปลว่าเซลล์แก่ค่ะ มันยังคงจะต้องใช้นะคะ หลักการค้นหาเพิ่มเติมจากข้อมูลอื่นๆ อย่างเช่น telomere shortening ค่ะ หรือว่าการที่เทโลเมียร์บนโครโมโซมมันสั้นลง ก็คือต้องมีปัจจัยอื่นๆที่มาสนับสนุนด้วยนะคะ ถึงจะสามารถวินิจฉัยได้ว่าเซลล์อันเนี้ยมันแก่ลงจริง แต่ก็เอาเป็นว่าเราก็พอเข้าใจได้ค่ะว่า lipofuscin เนี่ยแหละมันคือสารต่างๆที่มันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเป็น marker นะคะ เป็นตัวที่บ่งบอกถึงความแก่ของเซลล์เราได้ หรือว่า senescent cell นั่นเองค่ะ ช้าก่อน เดี๋ยวหมอดรีมค่อยไปเล่าเรื่อง senescence อะไรอย่างเงี้ยนะคะในคลิปอื่นก็แล้วกันนะ คลิปนี้เรามาโฟกัสที่ lipofuscin กันก่อนค่ะ เดี๋ยวมันจะตี 3แล้วมันไม่จบนะคะ senescent cell หรือ post mitotic cell นะคะ ก็คือเป็นการเรียกชื่อนะคะ ตัวเซลล์ที่มันเข้าสู่สภาวะหยุดนิ่ง หลังจากที่มันแบ่งตัวมาอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างตัวเองใหม่ๆออกมา เพื่อโคลนตัวเองใหม่ๆออกมา เป็นเซลล์ใหม่ๆให้เรา เป็นเนื้อเยื่อใหม่ๆให้เรา เป็นอวัยวะใหม่ๆให้เราเนี่ยนะคะ เราจะเรียกเซลล์กลุ่มนั้นนะที่มันแก่งำเหงือกว่า post mitotic cells สภาวะของเซลล์ในยุคหลังของการแบ่งตัวค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะผิวหนังอย่างเดียวค่ะ ที่เราเจอไอ้เจ้าสาร lipofuscin นะคะ ตัวการที่ทำให้เรามีสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลที่ติดที่ผิวหนังของเราเมื่อเราแก่ขึ้นค่ะ แต่เซลล์อื่นๆก็มีอย่างเช่น เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ หรือว่าเซลล์ที่อยู่ใน retina ค่ะ ก็คือจอประสาทตาของเรานะคะ มันก็มีเหมือนกัน โดยในผิวหนังค่ะ เรามักจะเจอ lipofuscin นะคะ ไปเกาะอยู่กับ sweat gland ค่ะ หรือว่าต่อมเหงื่อนะคะ และก็นี่เลยค่ะ อันนี้เจอเยอะนะ epidermal keratinocyte นั่นเองค่ะ ตัวเซลล์ของ keratinocyte ที่อยู่ตรงแถวแถวหนังกำพร้านั่นแหละค่ะ lipofuscin เนี่ยมันมีรากศัพท์มาจากภาษากรีกค่ะ lipo แปลว่าไขมันนะคะ fuscin ก็แปลว่า dark นั่นเองค่ะ รวมกันแปลว่าเป็นไขมันที่มันมีสีเข้มเข้มมืดมืดๆแน่นอนว่าประมาณ 30-70%ของ lipofuscin นะคะ ต้องประกอบไปด้วยไขมันนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็น oxidized lipid นะคะ ไขมันที่ถูกผ่านกระบวนการ oxidation นะคะ ซึ่งในองค์ประกอบไขมันนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่พื้นๆน่ะ ไม่ว่าจะเป็นไตรกลีเซอไรด์ free fatty acid นะคะ หรือว่ากรดไขมันอิสระค่ะ คอเลสเตอรอล แล้วก็ฟอสโฟลิปิดค่ะ เอ้า นี่มันก็เจอพวกแบบเหมือนอยู่ในเซลล์ปกติเลยนะคะ ไม่ใช่ไขมันอะไรที่มันพิสดารเลยนี่นา นอกจากนี้นะคะยังเจอโปรตีนอีกประมาณ 20-50%ด้วยกันค่ะ ซึ่งโปรตีนทั้งหมดนะคะ มันก็มีหลากหลาย amino acid มากเลยค่ะ ตัวเด่นๆ ก็จะมี 2 ตัวซิสเตอีนและเมทไทโอนีนนั่นเองค่ะ ที่เหลืออีก 4-7%นั้นนะคะ มันก็คือคาร์โบไฮเดรตค่ะ เออ ก็เป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันบ้านๆนี่นาแต่จุด peak มันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ มันเกิดการ accumulate นะคะ หรือว่าเกิดการสะสมค่ะ ในไลโซโซม มันคือตัวถุงที่มันผลิตขึ้นภายในเซลล์นะคะ องค์ประกอบของมันก็จะมีพวกเอนไซม์ต่างๆ นานาเนี่ยแหละค่ะ เอาไว้ย่อยสลายในสิ่งที่เป็น waste product ของเซลล์ค่ะ หรือว่าเป็นสิ่งที่เซลล์มันไม่ต้องการอ่ะ มันเป็นเหมือนอึเหมือนฉี่ของเซลล์อะค่ะ เซลล์ไม่ต้องการแล้วนะคะ แล้วก็กำจัดนะคะ โยนออกนอกเซลล์ด้วยกระบวนการ exocytosis ค่ะ โอ้โห อันนี้มันเป็นความรู้ที่หมอดรีมไปงัดมาตั้งแต่ตอนม.4 ชีววิทยาเลยนะคะ อ๋อลืมไปค่ะ แล้วก็ยังมีธาตุที่มันสำคัญมากๆเลยนะคะ ตัวหนึ่งก็คือธาตุเหล็กค่ะ อันนี้เป็นองค์ประกอบที่อยู่ใน lipofuscin ด้วยนะ เซลล์ผิวหนังตัวหนึ่งที่มันเด่นเด่นมากเลยค่ะ พูดบ่อยในช่องมากๆเลยคืออะไรคะ ไฟโบรบลาสนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าไฟโบรบลาสมันสามารถสร้างคอลลาเจนได้นะคะ เป็นตัวเซลล์ที่มันเป็นตัวสำคัญในการสร้างองค์ประกอบของโปรตีนที่เป็น supporting system ทำให้ผิวของเรามันคงรูปอยู่เป็นผิวได้ ก็พูดบ่อยมากเลย fibroblast progenitor cell fibroblast และ fibrocyte ค่ะ โอ้ยพวกนี้มัน connect กันหมดเลยนะคะ เป็นเรื่องของความรู้ที่มันเชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะ senescence fibroblast นะหรือก็คือว่าเวลา fibrocyte มันทำงานอะมันถึงวัยเกษียณแล้วอะค่ะ มันก็เริ่มแก่ชราเนาะ แล้วมันก็เริ่ม หงำเหงือกอะทำงานไม่ค่อยไหวค่ะ จนวันดีคืนดีไม่ทำงานเลยค่ะ อยู่ตรงนั้นเนี่ยแหละ อยู่เป็นภาระของหนังหน้าเราค่ะทำงานก็ไม่ทำงานนะคะ อยู่แก่งำเหงือกมันอยู่ตรงนั้นแหละไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ และแถมค่ะ ยังเกิดสภาวะของ oxidative stress เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะอ่ะเราก็จะได้ยินนะคะ เวลาได้ยินคุณหมอฝั่ง anti aging เนี่ยเขาจะพูดคำนี้บ่อยมากเลย อะไรอะไรก็เกิด oxidative stress โรคนั้นก็เกิด oxidative stress โรคนี้ก็เกิด oxidative stress ค่ะ อนุมูลอิสระนะคะ เราได้อนุมูลอิสระมาจากกระบวนการเนี้ยแหละค่ะ ที่ระบบเผาผลาญของเซลล์เนี่ย มันมีปฏิกิริยาออกซิเดชันเยอะจนเกินไปค่ะ จนสร้าง ROS นะคะ Reactive Oxygen Species ค่ะ Senescent Fibroblast เนี่ยค่ะ มันก็จะเกิดปฏิกิริยา Oxidative Stress มากขึ้นค่ะ เมื่อเซลล์มันมีความตึงเครียดมากขึ้น มันก็จะหลั่งพวกสารที่มันเป็นสาร oxidant หรือว่าสารอนุมูลอิสระมาค่ะ ก็เลยทำให้การทำงานของเอนไซม์ที่อยู่ในไลโซโซมผิดเพี้ยนไป จึงเกิดความผิดปกติค่ะ แทนที่ไอ้พวกกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเอยไขมันเอยโปรตีนเอยที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เป็น waste product ไปแล้วน่ะ มันควรจะย่อยสลายได้หมด แล้วก็ถูกถีบส่งออกไปนอกเซลล์ค่ะ กลับกลายเป็นว่ามันไม่สามารถย่อยได้อะค่ะ และมันก็ค้างตึงกันอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นแหละค่ะ จุดนี้แหละมันคือ lipofuscin ได้เกิดขึ้นแล้วค่ะ และเมื่อยิ่งมี lipofuscin เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันก็ ไปทำปฏิกิริยาค่ะ กระตุ้นให้เกิดการผิดเพี้ยนของการย่อยสลายโปรตีนเพิ่มมากขึ้นไปอีกค่ะ โดยเฉพาะเอนไซม์ที่ชื่อว่า cathepsin C H และ L ค่ะจำได้ไหมที่ดิมบอกว่า amino acid โปรตีนตัวหนึ่งที่มันสำคัญในกระบวนการนี้ก็คือซิสเตอีนนี่แหละ มันผิดเพี้ยนไปนะคะ และเมื่อมันสะสมเยอะๆนะคะ เราก็เลยเห็นออกมาค่ะว่าหุยหลังมือมันเริ่มมีอะไรเหลืองๆนะคะ เป็นจุดๆนะคะ เวลาผ่านไปนานขึ้นนะคะ กลายเป็นสีน้ำตาล อุ้ยมันมีอยู่ที่หน้า ที่อก ที่แขนค่ะ ทั้งตัวนะคะ <laughs> ทั้งตัวเลยอะค่ะ แล้วเราก็เรียกเหมาๆรวมๆอ๋อว่ามัน age spot น่ะ ก็คือแก่แล้วอะมันก็เลยเป็นแบบเนี้ยไอ้ของพวกนั้นก็จะขึ้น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 มา เป็นธรรมดา สาเหตุเบื้องหลังมันคือแบบนี้แหละค่ะ lipofuscin คราวนี้ถึงเวลาเราจะรักษายังไงค่ะ ใครฟังเมื่อตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตรงนี้มาแล้วดรีมคิดว่าเดาออกค่ะ ว่ามันต้องมีไอตัวตัวหนึ่งแหละคืออะไรคะ เพราะมันเป็นต้นกำเนิดมันมาจากความแก่ใช่ไหมมาจาก oxidative stress ค่ะ ปฏิกิริยาที่ร่างกายของเรามันเกิดขึ้นเองจากความตึงเครียดของเซลล์แล้วก็เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันอย่างหยุดยั้งไม่ได้แบบนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเราก็ต้องไปโฟกัสที่ antioxidant ค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระทั้งหลายค่ะ อันเนี้ยเราก็จะ ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ก็ได้นะคะ อาหารการกินเอยอ่ะหรือใครเงินเยอะหน่อยอยากจะไปซื้ออาหารเสริมก็ลองซื้อๆไปค่ะ เพราะว่าเขาก็มีงานวิจัยเหมือนกันนะคะ วิตามิน E ที่เป็น oral แบบ high dose เลยค่ะ ก็คือกินวิตามิน E ในระดับที่สูงพอนะคะ มันก็ให้ผลว่าเห็นว่าสีมันมีความจางลงนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้สรุปผลว่าเฮ้ยวิตามิน E มันจะสามารถรักษา liver spot หรือว่า age spot อะไรพวกนี้ หรือไอกำจัดพวก lipofuscin อันนี้ได้อย่างจริงจังนะคะ ก็ question มาเอาไว้ก็แล้วกัน พอคนฟังตรงนี้จบเสร็จปั๊บจะรีบไป F วิตามิน E มากินเลยนะคะ ก็อย่าลืมค่ะว่าวิตามิน E เนี่ยมันก็จะส่งเสริมกับไอ้พวกยาต่างๆที่มันเลือดออกง่ายอ่ะ ใครที่กินวาฟารินอยู่เอยยาละลายลิ่มเลือดอะไรต่างๆนานาที่คุณหมอเขาสั่งนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะอย่าไปกินสุ่ม4สุ่ม5นะคะ กลุ่มกลูตาไทโอนซิลิเนียมอะไรเงี้ยค่ะ สารที่ออกฤทธิ์เป็น iron chelator เหล็กมันคือตัวธาตุที่มันอยู่ใน lipofuscin ด้วยไง ไปออกฤทธิ์เกี่ยวกับการที่ดักจับเจ้าเหล็กออกมาได้เนี่ยนะคะ มันก็จะช่วยลดปริมาณใช่ไหม แต่ฟังดูแล้วหมอมันก็เป็นการรักษาแค่แบบปลายเหตุปะ เราไม่มีอะไรที่มันรักษาแบบต้นเหตุได้เลยเหรอคะ การรักษาแบบต้นเหตุนะคะ ก็คือการหยุดแก่ซะสิ หมอทำไม่ได้ <laughs> อยากทำให้ได้เหมือนกัน อยากจะหยุดแก่ให้ได้ แต่มันทำไม่ได้ถูกไหมคะ เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ เป็นสัจธรรมของชีวิตเรานะคะ เป็นกฎเหล็กของธรรมชาติค่ะ เป็นความเป็นไปของธรรมชาติเลยค่ะ ดังนั้นเราไม่สามารถหยุดแก่ได้ค่ะ มาค่ะ tie-in สินค้าค่ะ แต่เราสามารถสร้างใหม่ทดแทนได้ค่ะ ก็คือโปรแกรม Dream Resell Therapy ยังไงล่ะคะ เอาอีกแล้วหมอ Dream โปรแกรมผิวย้อนวัยของ Dream นั่นเองค่ะ เราไม่สามารถที่จะป้องกันการเกิด liver spot ได้ก็จริงค่ะ เพราะว่ามันคือปฏิกิริยาที่ร่างกายเราอ่ะ มันแก่ เซลล์มันแก่ มันแบ่งตัวในอยู่ในภาวะของ mitotic cell ไปใช่ไหมล่ะคะ แล้วมันวันหนึ่งมันก็แก่ แล้วมันก็เลยกลายเป็นหยุดแบ่งตัวไปซะงั้นเข้าสู่phase ของ senescent cell หยุดแบ่งตัวเป็น post mitotic cell เนี่ยค่ะ ไม่มีใครหยุดได้เลยค่ะ เราทุกคนจะต้องเกิด age spot แบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวเลยในแนวคิดของ regenerative medicine หรือว่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูเลยก็คือว่าเราก็สร้างใหม่ขึ้นทดแทนนะสิ อย่างในเรื่องผิวของหมอดรีมนะคะ โอเคแหละ การที่ดรีมบอกว่าให้ทุกคนนะต้องมาใส่ใจอะค่ะ ที่จะทำหัตถการ สร้างผิวใหม่ขึ้นมาค่ะ เป็นประจำในทุกๆปี ถ้าใครโทรมหน่อยอ่ะมันก็คงต้องแบบเป็นหลักๆเดือนอ่ะ6เดือน3เดือน4เดือนหรือทุกเดือนอะไรก็ว่ากันไปอะค่ะ ตามความเสื่อมโทรมของผิวของเรานะ เพราะว่าเราใช้ชีวิตเรามากี่ปีแล้วว่า30 40 50 60 70 ปีอะเราไม่เคยสร้างผิวใหม่กันเลยอะถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าเราปล่อยให้สภาวะของผิวเรามันมีภาวะ aging แบบนี้ค่ะ มีสิ่งที่มันเป็นรอยโรคที่เห็นความเสื่อมโทรมไม่ใช่แค่เฉพาะไอ lipofuscin หรือ liver spot อันแค่อันนี้อันเดียวนะ ทุกอย่างเลยค่ะ เราสะสมมานานมากเลย แต่เราไม่เคยทำการ resurfacing ค่ะ ก็คือปูผิวใหม่ทำให้ผิวมันเกิดแผลในระแบบละเอียดเล็กๆ และยิ่งได้แบบ nano fractional radio frequency ที่หมอดรีมใช้นะ โอ้ยมันยิ่งดีอะ <laughs> นะคะ นั่นแหละค่ะ เราก็ต้องทำหัตถการ resurfacing ผิวนะคะ เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอเพื่อที่ให้ผิวอะค่ะ ชะล้างนะคะ ล้างบางไอผิวเก่าๆอะค่ะ ที่มันไม่ได้เรื่องที่มันเสื่อมโทรมนะคะ เอาเซลล์เก่าๆทิ้งไป แล้วกระตุ้นให้ร่างกายสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาค่ะ เกิดแผลแบบนี้ได้เนื้อใหม่มาแล้วพอยังอะหมอ ยังไม่พอค่ะก็เนื่องจากว่าโอ้โหไอ้พวก resurfacing พวกนี้มันเกิดมาเป็นร้อยปีแล้วตั้งแต่ศาสตร์น้ำกรดอะค่ะ ตั้งแต่เอาอะไรก็ไม่รู้เหมือนที่ขูดมะพร้าวขูดขูดขูดหน้าอย่างเงี้ยนะคะ เราพัฒนามาจนถึง nano fractional radio frequency แล้วอะ เราเป็นร้อยร้อยปีแล้วค่ะ ที่เราทำแค่สักแต่ว่าเกิดแผลนะคะ เราโชคดีมากที่เราเกิดมาในยุคที่ biomedical technology from cells and product ค่ะ หรือว่าเทคโนโลยีชีวภาพที่เราได้จากเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยมันกำลังพัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่องและเราเห็นผลลัพธ์ว่า เฮ้ย มันมีส่วนช่วยในเรื่องของศาสตร์เวชศาสตร์ฟื้นฟูได้จริงๆอะ โอ้ยเราควรจะใช้ตรงนี้ให้มันเป็นประโยชน์นะคะ ดังนั้นแล้วเราก็จะต้องเอาของพวกนี้ค่ะ สารสื่อระหว่างเซลล์เอยเซลล์เอยอะไรพวกนี้นะคะ เอามาใช้ค่ะ เพื่อที่จะกระตุ้นทำให้เซลล์ของเราอะค่ะ ที่มันเกิดแผลไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ มันทำการเยียวยาตัวเองค่ะ รักษาบาดแผลตัวเองนะคะ สร้างเนื้อใหม่ออกมาทดแทนไอ้ตรงบริเวณผิวที่เราเพิ่งจะถูกทำลายไปด้วย resurfacing ค่ะ ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อันเนี้ยมันก็เป็นจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ องค์ประกอบหัวใจหลัก keyword ทั้ง resurfacing เอยแล้วก็ biomedical technology from cells and product ค่ะ เพราะอย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดเราสักแต่ว่าเกิดแผลไปอย่างเดียวอะอย่าลืมว่าร่างเรายังสิงร่างเดิมอยู่นะคะ ร่างเราอายุ 30 40 50 60 70 80 อย่างนั้นนะคะ เซลล์ยังคงเป็นเซลล์เดิม เป็นเซลล์ที่มีสภาวะนั่นแหละ senescent cell นะคะ หรือ zombie cell ที่มันอยู่ตรงนั้น ไม่มีประโยชน์นะคะ อยู่ไปก็รกแผ่นดินนะคะ ยังอยู่ตรงนั้นอยู่ค่ะ ถ้าเราอยากจะได้ให้เซลล์ของเรามันมีความ healthy นะคะ มันมีความสุขภาพที่ดีมากขึ้น เป็นเซลล์ที่มันมีความปกติมากขึ้นนะคะ เราก็ต้องเอาเติมค่ะ เอาเติมสิ่งที่มันจะไปช่วยให้เซลล์ของเราเนี่ยมัน reprogram ตัวเองนะคะ ปรับจูนโหมดสมัยค่ะ จากเซลล์ซอมบี้กลายเป็นแฟรงเกนสไตน์เซลล์ อันนี้ไม่มีนะคะหมอดรีมตั้งชื่อเอง สรุปแล้วคลิปนี้นะคะ เราได้เรียนรู้แล้วค่ะว่าไออาการที่ผิวเรามันมีสภาวะอะไรเหลืองๆสีน้ำตาลนะเกิดขึ้นมาได้นะคะ เขาเรียกว่า age spot นั่นเองค่ะ ชื่อเดิมมันก็คือ liver spot นะคะ ตัวการสำคัญมันคือ lipofuscin ค่ะ สารตัวนี้เราไม่สามารถกำจัดทิ้งได้นะคะ เกิดแล้วเกิดเลยแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ เราไม่สามารถแก้ไขที่ต้นเหตุได้นะคะ จะกินสาร antioxidant อะไรไปมีตังก็กินเถอะค่ะ ก็เสริมๆไปนะคะ แต่มันก็เป็นการแก้ปลายเหตุนะ สิ่งที่เราทำได้เลยก็คือการที่เราจะต้องมาสร้างผิวใหม่เพื่อทดแทนนี่แหละค่ะ สะสมแต้มบุญ สะสม skin quality ที่ดีๆนะคะ สะสม healthy cell ค่ะ healthy skin cell ค่ะ เซลล์ผิวที่มันมีสุขภาพดีๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อที่จะเอาไว้ต่อสู้ยังไงล่ะคะ กับภาวะแก่ที่มันมาโจมตีเราในแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปี เพราะดรีมบอกแล้วไงคะว่า age spot นะคะ ชื่อก็บอกแล้วค่ะว่ามันเป็นรอยโรคที่มันเกิดขึ้นมาจากการที่เรามีอายุที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ไม่มีใครหนีได้นะคะ สัจธรรมเกิดแก่เจ็บตายทุกคนต้องเจอค่ะ ทุกคนต้องมี age spot นะคะ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าชะลอค่ะ ชะลอให้มันมาช้านะคะ และก็สะสมนะคะ ผิวหนังที่มันมีคุณภาพดีๆ เป็น younger cell ค่ะ เป็นเซลล์ที่มันเด็กๆอ่ะ ให้มัน regeneration อยู่ตลอดเวลา แล้วของพวกนี้มันจะมาช้าลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนแทบไม่มีเลยอ่ะ เออ นี่คือ regenerative medicine ค่ะ เวชศาสตร์ฟื้นฟู นั่นเองที่เรามาประยุกต์ใช้กับงานผิว